สวัสดีครับผมไปดูคลิปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาคว้านเสื้อให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าสั่งมานะครับ เราจะคว้านกันไซส์ 25 นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันเลยว่ามันเป็นไซส์เท่าไหร่ ผมขออนุญาตไปวัดก่อนนะครับ นี่ผมก็ทำการวัดเสร็จแล้วนะครับ เสื้อมาไซส์ 52.112 นะครับ เราจะคว้านเป็น 52 จุด มันเป็นไซส์ 25 ครับ เราคว้านไซส์ 25 เดี๋ยวผมขอก่อนจะคว้านนะครับ เราต้องขูดประเก็นออกให้หมดนะครับ ให้มันเรียบเรียบเลยนะครับ ให้ไม่มีอะไรกีดขวางนะครับ งั้นถ้าคว้านไปมันจะเป็นร่อง มันจะไม่สวย เครื่องมันจะส่ายอะไรแบบนี้ครับ ผมขอตัวขัดประเก็นก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำการขัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปตั้งเครื่องกันนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งเครื่องกันนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดเครื่องก่อนนะครับ ไม่ให้มีอะไรตกอยู่นะครับ เศษอะไรแบบนี้ครับ เพราะเดี๋ยวคว้านมาแล้ว เสื้อมันจะไม่สวยครับ ไม่ดีครับ นะครับ ผมเอาเสื้อใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวนี้เราก็กดมาทางนี้นะครับ ตัวนี้กดทางนี้นะครับ ให้กดเฉียงกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอทำการล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะถ่ายคนเดียวครับ นะครับ ผมก็ทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ล็อกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาตั้งศูนย์กันนะครับ มาตั้งศูนย์กัน ตรงนี้ครับ ให้ศูนย์เนี่ยตรงเลยครับ ไม่ให้เข็มกระดิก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 ครับ ไปดูกันเลยครับ มากครับ แค่เลื่อนตรงนี้ อันนี้จะเป็นขยับซ้ายขวา และอันนี้จะเป็นหน้าหลังนะครับ ทำให้มันอยู่ตรงกลางครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตั้งก่อนนะครับ จะถ่ายตอนเสร็จให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นปุ่มอะไรไม่รู้ครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นที่ตั้งนะครับ วิธีตั้งศูนย์นะครับ ให้ดูเข็มข้างบนนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่ได้นะครับ ต้องให้มันอยู่ตรงๆเลยครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูแล้วผมจะมาถ่ายตอนเสร็จเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเข็มกระดิกแบบเนี้ยยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นิ่งเลยนะครับ เข็มนิ่งเลยนะครับ เนี่ยดู เข็มนิ่งเลยนะครับ มันจะมีสายนิดๆเพราะว่ามันเป็นร่องนะครับ เสื้อมันเป็นร่องนะครับ มันเลยสายนิดๆนะครับ ตั้งเสร็จแล้วเราก็ล็อกนะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกนะครับ ล็อกไป ดูครับ เข็มจะสายนิดๆนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็เตรียมตัวตั้งใบมีด แล้วก็จะคว้านกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ลูกมาแล้วครับ จะทำการสั่งซื้อลูกนะครับ ทีนี้เราก็จะมา วัดลูกครับ แล้วก็วัดลูกใหม่นะครับ แล้วก็วัดเสื้อ แล้วก็ตั้งมีด แล้วเราก็จะคว้านกันนะครับ ก็ทำการตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังคว้านอยู่นะครับ ดูครับ เข็มมันจะไม่กระดิกนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ ผมขัดไม่เป็นจริงๆนะครับ เจ้าของร้านก็เลยมาขัดให้
ก่อน อันนี้ค่อยตามมา ถ่ายวิดีโอนะ แต่เวลาเริ่มเนี่ย อันนี้เริ่มก่อนกลับทีหลัง
ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ลูกค้ารีบเอาไปจริงๆนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ